บริจาคแบบไหนที่จะมาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีกับทางกรมสรรพากรได้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญที่วัด เราจะบริจาคแบบไหนที่เราจะสามารถได้ทั้งบุญและได้ค่าลดหย่อนด้วยนะคะ ก็คือข้อ1นะคะ การบริจาคในนามของบุคคลธรรมดาที่บริจาคให้กับวัดต้องเป็นวัดที่อยู่ในพรบสงฆ์ซึ่งมีรายชื่อนะคะ อยู่ในทางกรมสรรพากร คุณสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์สรรพากรได้ ข้อ2นะคะ ในการบริจาคของบุคคลนะคะ ที่จะนำมาใช้สิทธิค่าลดหย่อนได้ จะต้องเป็นการบริจาคเป็นเงินเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งของนะคะ ถึงมูลค่าของมันจะ 50,000 บาทก็ตาม ก็ไม่สามารถนำค่าลดหย่อนตรงนี้มาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ค่ะ และข้อ3นะคะ ในการบริจาคของบุคคลธรรมดาจะใช้สิทธิ์มากสุดได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วก็คือไม่เกิน 10% นะคะ สมมุติวันนี้ค่ะก็บริจาคให้กับวัดที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในพรบสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ บริจาคไปที่ 50,000 บริจาคเป็นเงินสดก็สามารถเอาใบอนุโมทนาตรงนี้ค่ะ มาใช้กับสรรพากรได้ทั้ง 50,000 เพราะไม่เกิน100,000ที่กำหนดใช่ไหมคะ แต่ขอค่ะก็บริจาคแต่เป็นการบริจาคให้กับวัดที่อยู่ที่ต่างประเทศแบบนี้ค่ะ ขอเองไม่สามารถที่จะนำเรื่องของเงินบริจาค 50,000 บาทมาใช้ลดหย่อนภาษีกับทางกรมสรรพากรได้ นี่คือวิธีการบริจาคที่คุณจะสามารถใช้มาลดหย่อนภาษีกับทางกรมสรรพากร ถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert นะคะ ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ